รั่วอะไรบ่นอะไรแต่เช้า ตอนนี้ กี่โมงแล้วตอนนี้ เราตื่นมา วันนี้เราตื่นสาย ตอนนี้จะ8 โมงแล้วเรามาหา Coffee and เพียวมัทฉะดื่มกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินที่ไหน เดี๋ยวไอพี่เขาพาไปกิน
ไม่ได้เพิ่มลูกชิ้นเหรอ บอกเขาที่เพิ่มลูกชิ้น
เอามา <laughs>
ยังลืมชิมน้ำจิ้มเลย
อืม
เหมือนกินมะขามเปียก
อร่อยมาก เขาไม่ใส่ไส้ให้เจนเหรอ เขาไม่ใส่ไส้ให้เจน
ถามเขาดิลืมไส้เปล่า
ไม่ลืมหรอกเขาคงเข้าใจว่าเจน เขาเจนบอกว่าไม่ใส่มั้งวันนั้นเขาอาจจะคิดว่าเจนไม่ใส่ไส้
อืม กินเถอะ สั่งเพิ่มเอา มันคือโคตรแซ่บเลย จริงๆใส่พริกเฉยๆก็ได้นะ
อืม
อืมอืมก็อร่อยเหรอ
ป้าถ้าหนูจะสั่งไส้อ่ะ อ๋อยังเหนียวอ๋อโอเคงั้นเอาแค่ลูกชิ้นค่ะป้า
เขาเลยไม่ให้อ่ะ
จ้ะ อ๋อ
เอาข้าวเปล่าเพิ่มด้วยนะครับ ข้าวเปล่าเพิ่มด้วย เห็นว่าเขาก็ไม่ขายมันยังไม่
อืม
เขาก็ไม่ได้ไม่ให้
อืมแบบป้าลืมอ่ะร้องไห้นะไส้อ่ะ
ถ้าก็คือดูว่าเขามาตรฐานเขาดีนะ ว่า ถ้ายังไม่ผ่าน
อืม
เขาก็ยังไม่ให้ หรือว่าเรามาเร็วไป
วันนั้นเรามาเช้าวันนี้มาอ๋อเราไปออกกำลังกายก็ประมาณนี้แหละ
อืม แข็งๆนี่จ้าบเลย ลูกละ4 บาท
4 5 20
แซ่บหลาย ข้าวนี่นายายสมอยู่ที่ยโสธร หอมมะลิกลางปี
ไม่ใช่หอมมะลิ ข้าวสวย
หอมมะลิ
ข้าวสวย น้ำซุปแบบ จับ
เอาไปทำให้คนบ้านนอกกินได้แบบเนาะ เสียดายไส้ยังไม่เปื่อย
อืม เราต้องมาประมาณ9 โมง
เอาไว้ใส่ชิมเราอะนะ <laughs> อันนี้ให้ the best เลย แบบนั้นก็ได้ใช่วะ มาถ่ายหน้าร้านแล้วก็ ไม่ได้
ขอบคุณนะ แต่ก็ช่วยโฆษณา ที่ได้ยินเสียงกองแกงกองแกงอะ ขนมผักกาด ซึ่งเขาเป็นเจ้าดังนะมีคนมารอคิวเยอะมากแต่ว่า คือเราเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบกินไง
ไม่ใช่กินให้เป็น
<laughs> จนเกลี้ยงไฟก็ยังไม่หมด อร่อยไหมคะพี่
เหรอ
ดูเหงื่อด้วย โอ้ย อร่อยมาก เกลี้ยง อ่ะ ตรงนี้พี่เขาจะพามาเดินตลาด
ตอกเล้าหมู มั่วซุ
<laughs>
เดี๋ยวนั้นเลยนะ เหมือนมันมีร้านอะไรที่อยู่ริมน้ำอยู่
อ๋อ
ไหน
มันก็เป็น
ไม่ถามว่าให้โอ้
ตลาดเออ
แต่เขาขายกำใหญ่ว่ะ
ไม่แต่กำละ10ไหมล่ะ
ไม่ใช่บ้าขายกำละ10ก็เจ๊งดิ ตลาดนี้มา800 ปีแล้วมั้ง
นี่เปล่าร้านนี้เปล่าเออกาแฟโบราณเหรอ เดี๋ยวเราไปกินริมน้ำกัน เราไปกินอีก
มีไข่ลวกป่ะ
กินกินกิน นี่มีที่นั่งพอดี ว้า อืม
แดกกันเลย เช้านี้พันกว่า
เฉพาะเช้านี้ก็ อร่อยแล้ว
พันกว่า
ฉันเห็นปลาตั้งโกฉันอยากกินโอวัลตินร้อนกับปลาตั้งโก
เอาดิไหนนะ ไม่ใช่
หน่อข้าวร้อนกาแฟโบราณเว้ย
โอนลืมใส่ไข่
เธอลองสิ
บัว
<laughs> ไม่เราชอบแบบโบราณมีแบบ น้ำตื่นเต้นนะ
มึงอยู่ที่นี้มากี่ปีแล้ว
ฉันชอบอะไรแบบนี้ฉันชอบกินอะไรแบบนี้ฉันเปลี่ยนที่นั่ง
ชวนมาตั้งนานแล้ว
ไม่ถ้าแบบต้องเดินผ่านตลาดฉันก็จะคิดนิดนึง
โอนตินเหรอ
มีโอวัลตินดำเย็นด้วย เมนูร้อนแล้วมีเมนูร้อนดำกับเมนูร้อนธรรมดาด้วย เอาโอวัลตินร้อนแหละ
ในนั้นก็ยังมีชา
ยังมีชา โอวัลตินร้อน
วันกินสักวันวะ อ๋อ สมัยมันต้องชาดำเปล่าวะ
สิอยากลองอันนี้หรือจะอ๋อกาแฟโบราณหมดก็เอาอันนี้ดีกว่า
แล้วก็กินกาแฟแล้วก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อเทใส่แก้วก็ได้
หรือยังไง ไม่เธอกินนี้เธอต้องเขียนหน่อข้าวร้อน กี่บาท อันนี้ที่ฉันชอบกิน
จะอยากกินหลายอย่างไม่ได้
โอ้มันกิน
นี่ก็ลอง
อ๋อนั่งนี่ไหมคะเดี๋ยวหนูนั่งนี่ก็ได้
นี่ได้นั่ง แล้วผมนั่งนี่แทนก็ได้
เดี๋ยวหนูขอย้ายของแป๊บนึง
นั่นแหละที่เขาเห็นจะมากินไข่ลวก เขาพาตัวเองมากินไข่ลวกเนี่ย
นี่บรรยากาศ
เรามาดูกัน นี่คือสาขาเดียวกับตลาดกูป่าวะ
ใช่ อ๋อสุริยากาแฟตลาดวัดกลางนะ ชมพูของฉัน
ก็สั่งไว้ดิ
ฉันเลือกไม่ได้
ไปกิน
ฉันกินน้ำสามน้ำสี่น้ำ
เดี๋ยวมึงไปกินบนร้อย
บัวลอยวันนี้ประมาณ
ขายเปล่า
ขายแหละ ไข่ลวกพอเขาปอกไข่เสร็จแล้วก็ไปใส่ไว้ใน เอาแก้วไปวางในน้ำร้อนอีกทีหนึ่งด้วย
อ๋อใส่ใจดิก็เขาชวนตัวเองมาตั้งนานตัวเองก็บอกไม่อยากเดินตลาด อืม
ก็ไม่อยากเดินผ่านตลาด
นะดีกว่าภูมิใจไม่ได้
เฮ้ยอย่าพูดออกสื่อ คนละแบบกัน10 เท่าอ่ะนะ10 เท่า ราคา10 เท่า
มันแป้งสาลีนี่หว่า
พูดไปเรื่อย
ไม่ร้อนอยากกินได้
หน่อข้าวร้อนตัวนี้ป่ะพี่ ตัวนี้ป่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เอา ปลาตัวหนึ่งแล้วก็ เอาไข่ลวกหนึ่งไข่ลวกแก้วหนึ่งแล้วปลาตัวหนึ่ง
ค่ะ
ไข่ลวกหนึ่ง
ปลาหนึ่งไข่ลวกหนึ่ง มันจะแบบว่าหวานเจี๊ยบเลยนะ ข้าวกาแฟโบราณ อืมอร่อยไหม คล้ายๆชาซีลอน นี่โอวัลติน
นี่คือผสมชา
ใช่ แล้วก็ไข่ลวกเรามาแล้ว
มีคนร้อนแล้ว แก้วร้อนแล้ว
ไข่ลวก โอวัลตินร้อนปาท่องโก๋
สั่งอะไรดีกว่าอ๋อขนมปังดีกว่ากิน
อันนี้หอมเลยนะ นี่ใช่ไหม อืม โอวัลตินแบบเด็กๆอะสมัยเด็กที่เรากินอะ
เราไม่กินโอวัลติน
อ้าวเหรอ
อ๋อ ใช่ โอวัลตินเด็กน้อย
ใช่ เราก็จะเอา
เจ๊งเอาอันไหน
อันนี้จิ้ม เริ่มมาให้เขาที่แข็งเลยตอนนี้
ผมรู้อยู่แล้วแหละ รู้แตกเลย ทีแรกเขาก็แตกแล้ว แป๊บๆไม่ใช่พริกไทยมาจิ้มฟัน
หล่นลงมา ทำอย่างนี้ คือ เราก็จุ่ม แช่ลงไปเลย อืม ให้มันแบบ ซึมซับ ซึมซับอยู่ในแก้ว แช่มันไว้ แล้วเราก็ตักกิน
โหก็ว่าอยู่ทำไมมันขึ้น
อืม
เทสระบบ
ชื่อว่าอะไร
เชียงยอเฉย
อุปกรณ์
ๆเฮ้ยขนมปังฝรั่งเศสนี่หว่า
ใช่ เหมือนที่เชียงคาน กลับไปเล่นที่บ้าน กลับไปเล่นที่บ้านเนาะ
เราจะจิ้มอะไรดี นี่ นี่
นี่ก็คือข้าวเช้าข้าวเที่ยงไปเลยนะเพราะว่า แดดเยอะอย่างนี้
แล้วก็ซดน้ำไข่ลวกตามไป ขนมปังดีอยู่นะ แต่ว่ากูนึกว่าไส้เยอะ ฝรั่งเที่ยวแต่เช้าเลย เที่ยวด้วยอ๋อปั่นจักรยานด้วย
ว่ายน้ำสีเหลืองอะ เหมือนปั่นอยู่บ้านเราอะ
ไปภูมิใจต่อ โห เจออาหารเช้าที่แบบเหมาะเขา
ความจริงอะต้องไม่กินเกาเหลาเนื้อ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้คืออาหารเช้าสุดๆละ
จริงๆมึงก็ไม่ควรซื้อกาแฟผัดไทยด้วย
บางทีก็ไม่ได้คิด
เอาไปถ่ายแล้วเนี่ย หนองแปม ไข่ลวก10 บาท
แต่ขับรถมาหลายโลนะ
อืม
ถ้ามากิน10
20กว่า
บาท
พ่อค้าเป็นการเล่นตัว กระสอบผลิตราคาเท่ากัน
มันยังไม่ตาย ปาท่องโก๋ยังไม่ตาย ดิ้นออกจากปาก 2 คน6 แก้ว 8 แก้ววันเนี้ย ยังไม่รวมน้ำ ที่พกมาเองอีก เป็นไงอร่อยไหม อิ่มมาก ต้องอิ่มเนาะ
คิดตังค์ด้วยครับพี่
เอาเราก็ ง่ายๆ กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย
ได้อาคารไม่ต้องเพราะว่าเผื่อเขารับเพิ่มเติม
ถ้ามาที่นี่นะ นอกจากจะเตรียมเงินมาแล้วอ่ะ ต้องเตรียมท้องมา ใส่ของด้วย เพราะว่า ของกิน อร่อยทุกร้านเลย เดี๋ยวให้ดูนี่ นี่ก็เป็นร้านขนมจีนที่เจนเคยกินหมดแล้ว อ๋อ เหลือกะทิอยู่ แล้วก็ร้านขนมหวาน
รู้ไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว แล้วก็ร้านปลาโหล แล้วก็หมูทอด หมูทอด ก็ร้านขนมผักกาด คนรอตั้งแต่เจนว่า 7-8 โมงอ่ะ มีคนมารอแล้วอ่ะ แล้วก็วันนี้เรา จะแวะไหว้ พระเจ้าตากด้วย
มึงถึงมึง
และก็อิ่มท้อง
เออ
อิ่มบุญ อิ่มใจแล้วเราก็
ดูคนนอนคนนอน
<laughs> กลับบ้านระหว่างที่เราออกมาจากวัด ร้านนี้เลย เกาเหลาเลือดหมู จัมโบ้ใช่ไหม
ใช่
ดูคนนะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าไม่จองคิดว่าไม่น่าจะได้กินอ่ะ
ต้องจองแล้ว
ต้องจองแล้วแหละเนาะแต่เราก็ยังไม่เคยกิน
จองร้านเนื้อปะล่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยว ไปดูร้านเนื้ออีกร้านหนึ่ง ว่าเราป้าเขาเปิดรับบัตรคิวหรือยังไม่รู้ เส้นนี้มีแต่ของอร่อยนะเพื่อนๆ27
นี่วัดนี้วัดนี้
เนี่ยวันนี้แหละ
ได้อะจำได้มันตรงสะพานนะ
เสวตฉัตร แต่ฉันจำได้ว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่หรอปัด
คุณมาจากฝั่งนู้นไง เนี่ยไอ้ละ
23
นี่22เลยที่เขาบอกว่าเขาขายอะไรนะ
ขนมจีบเธอบอกแล้วเขาจะขายตรงไหนอะ21น่าจะแถวนี้นี่ไง
เออเจอละ
บัวลอยคลองสาน
ไหนวะ
นี่
ที่อะไรวะ
เราต้องมีอะไร บ้านในคลิปปะเนี่ยตรงเนี้ย
มึงถามเพื่อนมึง
กูคุ้น
นะ เพื่อนมึง
คุ้นว่าแบบเนี่ย
เหมือนเจริญ19เลย
สักซอยเนี้ยแหละที่บ้านมันอะ โอ้ยเดี๋ยวของกินเต็มเลยดูสิ ถึงแล้ว บัวลอยคลองสาน
รถอะไร
กับ แดดประมาณ45 องศา 45 องศาน่าจะได้ เดี๋ยวเรามากินบัวลอยกัน นี่ แล้วก็ signature เลย ก็คือ เติมกะทิได้
มึง
ตลอดเวลา
ก็เอาไอ้เนี่ยเทลงไปใส่ในนี้
<laughs> เอามานี่ ข้างในจะเป็น กะทิ ซึ่ง เราชอบมาก โอ้ย กี่ปีแล้ววะ นานมาก ร้อนไหม
โคตรร้อน อากาศร้อนแดดของร้อน เขาใส่เนี่ยไปก่อนร้อน
เจนใส่ได้ตลอดทีละครั้งใส่ทีละ ใช่หมดเลย
อ่ะ
นี่หอยขาวไหม
อืม
คุณแปะก๊วยปะ
เนอะ แปลกไว้ได้แต่ของข้าวเขาไม่กินแล้ว
แปะก๊วยขมไหม
ฮะ
ขมไหม
ได้อยู่
ได้อยู่คือขม
ขับมาเหงื่อแตกเพื่อมาแดกของร้อน
สโลแกน ข้างนอก 45 องศา ข้างใน
60กว่า อย่างเต็มอ่ะได้
ไข่เค็มเขาอร่อยมาก
เออ
ไม่เหมือนที่อื่นอะ ที่อื่นมันจะเหนียวติดฟันไข่เค็ม
ไม่มองนี้
อ๋อก็มองอย่างนี้ เนี่ยแล้วเวลาฉันตัดต่อมันก็ตัดต่อยาก เค็มกับ
เนื้อ
เนื้อ
บัวลอย
พี่คะเอากลับบ้านเอาแค่แป้ง ใส่ไข่เค็มอะ
จะให้แม่งดันให้สุดเลยนะความดันกลับมาว่า
ตัดขาเนี่ย ไม่ตอนนี้ไตเหลือข้างเดียว แป้งเขาอร่อย
อืม เคยเจอแบบว่าแป้งไม่สุกป่ะ
อืม ไข่เค็มเขาอะโคตร the best ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
130จ้ะ
ว้าวไม่พอ ขับรถจากจอมทองเพื่อ คนละถ้วยแล้วก็กลับ ขอบคุณค่ะ เดิม ไข่เค็มทีเด็ด
ไม่ได้จอดแถวแดงด้วย
เออ ก็คือขับมากี่นาทีนะเมื่อกี้ขับมาแล้วก็
กินข้าวเลยอ่ะ
มากินบัวลอยก่อนข้าวเที่ยงอยากกินอะไร
กินข้าวนี่ป่ะข้าวซอย
อ๋อ ไปสิกินของหวานก่อนแล้วค่อยมากินของคาว ข้าวซอยในกะลา โอ้มีหลายอย่างนะ มีน้ำพริกอ่องด้วย
นี่แกงทำ
แกงฮังเลไม่เป็นมีน้ำเงี้ยวด้วย
ตรงนี้ดู
มาแล้ว น้ำเงี้ยว
น้ำแข็งเปล่าครับผม
พี่เขาชอบข้าวซอยมาก และฉันก็น้ำเงี้ยว
ตอน มีของน้ำเงี้ยว
เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กัน ดูเส้นแบบว่าเล็กๆเส้นเล็กมาก เส้นขนมจีนแบบเจนชอบเส้นขนมจีนที่มันเล็กๆอ่ะ ชิมน้ำก่อนนะ อืม อร่อย
ยังไง
เฟรชๆเปรี้ยวๆ
ชิมสิ อืมได้อยู่ เช้งเช้ง
อืม
ชิมนี่
เส้นเดี๋ยวชอบแบบชอบเส้นขนมจีนของเขามากเลย มันเป็นเส้นขนาดเล็กอ่ะ จ้า
ไส้อั่วกาญจนบุรี
อืม โอ้ย อร่อย อืม อร่อยที่หนึ่งเลยสำหรับเขานะไส้อั่วตอนนี้ เขาชอบแบบนี้
สู้เมืองกาญได้เปล่า
สำหรับเขาคือเขาชอบรสนี้ จริง
อืมอร่อย
เขาชอบรสนี้ ถ้าถามเรื่องรสชาตินะ ถูกปากเขาคือรสแบบนี้
มันเบากว่าเมืองกาญ เพราะเมืองกาญมันจัดกว่า
แล้วมันไม่ได้แข็งขนาดนั้นอะ
แมวตัวเองมั้ง
น้ำชิมมา
อร่อย
หวานเจี๊ยบ
นั่นแหละทางของเขา ต่อคนใด ใช่เลย
ฮะ
รอต่อคนใด
อ๋อ อะไรนะคะ
แกงฮังเล
เธอน่าจะชอบมันน่าจะ หวาน แล้วก็เป็นหมูสามชั้นอะ เท่าไหร่ไม่รู้ในเมนูอะ อิ่มบอ อิ่มบอ อิ่มมาก อร่อยนะแบบเชงเชงดิ แต่พี่เขาชอบข้าวซอยอยู่แล้วเขาก็ว่ามันอร่อย
แห้ง อากาศร้อน
แล้วเป็นร้านแบบ
ไม่ตัด
ได้แกมชามด้วย